สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน พีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิว Kubota 40 แรงครับผม L4018 DT จดทะเบียนปี 60 นะครับผม สภาพพร้อมใช้งานรถเครื่องเกียร์ดีครับผม รถเครื่องเดิมๆ สภาพถือว่าอยู่ในขั้นสวยเลยละครับ ตัวรถสีสันเดิมๆนะครับผม ก็มีรอยถลอก บ้างนะครับผม ตามอายุการใช้งาน อันนี้เครื่องดีนะครับผม เครื่องไม่เคกไม่ไอไม่ น้ำไม่ดันนะครับผม รถไม่เคยตัดท่อนนะครับ เกียร์ไม่เคยเปิดครับผม เกียร์ไม่เคยรื้อ ช่วงล่างแห้งนะครับผม อุปกรณ์ก็มีดันหน้าแล้วก็ผันหลัง ผันหลังเป็นผัน5นะครับผม ดันหน้าก็เป็นตาช้างครับ ผันหลังเป็นตาช้างเช่นกันครับผม โครงสวยใบสวยครับ เลขไมล์อยู่ 1,589 ชั่วโมงครับผม สภาพพร้อมใช้งาน สภาพสวยๆนะครับผมเครื่องแน่นๆเลยเกียร์ดีครับผมเกียร์แน่นๆเลยเฟืองท้ายเงียบๆครับผม40 แรงก็จะเป็นระบบเดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง 8 เกียร์ครับผมเกียร์อยู่ใต้พวงมาลัยเกียร์เป็นเกียร์ shuttle นะครับผม รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่คล่องตัวพอสมควรครับผม เป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมเลยรุ่นนี้ครับผม คันนี้ราคาไม่สูงมากครับท่านใดที่สนใจท่านใดที่หาอยู่แวะมาชมได้นะครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผมเบอร์โทร 0816004753 0816004753 ครับผมอยู่บ้านเสียวตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผมเดี๋ยวผมลงลิงก์แผนที่ร้านไว้ให้นะครับท่านใดมาไม่ถูกก็วิ่งกดตามลิงก์วิ่งตาม GPS นะครับผม มาถึงร้านเลย คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนครับผม จากใจ PC Tractor ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ